สุดทึ่ง ชาวญี่ปุ่นยก เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยอร่อยที่สุดในโลกเพราะสาเหตุนี้ ในขณะที่ เค เอฟ ซี ที่ประเทศญี่ปุ่น พวกเขากลับมองว่ามีรสชาติที่แย่ที่สุดในโลก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรติดตามชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ FM Sport จะขอพาเพื่อนๆ แวะมาส่องดูความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นกันสักหน่อยครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้มาที่ประเด็นของเรื่องไก่ทอด เค เอฟ ซี กันสักหน่อยครับ ซึ่งแน่นอนครับว่า เค เอฟ ซี สาขาที่ประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าได้รับความนิยมจากคนไทยทุกเพศทุกวัยเป็นอย่างมาก และก็ไม่แปลกเลยครับที่การตลาดของพวกเขาจะประสบความสำเร็จอย่างมากในเมืองไทย โดยบริษัทชื่อดังอย่างไก่ทอด เค เอฟ ซี นั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าพวกเขามีต้นกำเนิดมาจากประเทศอเมริกา และชื่อเสียงของไก่ทอด เค เอฟ ซี นั้นก็ค่อนข้างโด่งดังและกระจายไปทุกสาขาในแต่ละประเทศทั่วโลก ซึ่งรสชาติของไก่ทอด เค เอฟ ซี ของในแต่ละประเทศนั้น ก็จะมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปครับ เนื่องจากในแต่ละประเทศนั้นก็จะปรับปรุงรสชาติให้ถูกปากกับคนในชาติมากที่สุด แต่ทว่าดูเหมือนว่ารสชาติของไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยนั้น จะกลายเป็นที่ถูกปากและกลายเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติอย่างมากครับ และหนึ่งในนั้นนั่นก็คือชาวญี่ปุ่นครับ ที่พวกเขานั้นต่างออกมาพูดและก็ยกให้ไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทย กลายเป็นไก่ทอดที่อร่อยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับแอดก็ได้ไปหาข้อมูลมา และก็พบว่าสาเหตุที่ชาวญี่ปุ่นยกให้ไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทย กลายเป็นไก่ทอดที่อร่อยที่สุดในโลกนั้น เนื่องจากพวกเขาถูกใจรสชาติของไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทย ที่ดูไม่เหมือนใครครับ ชาวญี่ปุ่นนั้นมองว่ารสชาติของไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยนั้น มีรสชาติที่เข้มข้นและหอมเครื่องเทศเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีหลากหลายรสชาติให้เลือกทาน ไม่ว่าจะเป็นรสชาติที่ถูกปากคนไทยอย่างไก่วิงแซบที่มีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ในโลกนี้ครับ นอกจากประเทศไทย ซึ่งรสชาตินี้ชาวญี่ปุ่นนั้นชอบมากครับ และพวกเขายังได้มองว่าแป้งของไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทย ยังมีความกรอบและมีรสชาติที่อร่อยครับ ต่างกับไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศญี่ปุ่น ที่จะเน้นให้แป้งมีความนุ่มและยังคงรสชาติดั้งเดิมเอาไว้ จนทำให้ชาวญี่ปุ่นส่วนมากที่เคยกินทั้ง เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทย และที่ประเทศญี่ปุ่น ต่างก็มองเป็นเสียงเดียวกันว่าไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยนั้น มีรสชาติที่อร่อยกว่า และก็ยกให้เป็นไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่อร่อยที่สุดในโลกอีกด้วยครับ และจากตรงนี้ก็เอาเป็นว่าเราลองไปส่องดูความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นกันดูสักหน่อยครับ ว่าพวกเขานั้นจะมีมุมมองในเรื่องนี้เอาไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองไปส่องดูความคิดเห็นบางส่วนจากพวกเขาดูกันเลยดีกว่าครับ โดยเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นคนแรกกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้เข้ามากล่าวว่า ฉันมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทย และได้ลองแวะเข้าไปชิมไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่นั่น เพราะได้ยินชาวญี่ปุ่นหลายๆคนบอกว่า เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยอร่อยที่สุดในโลก ซึ่งมันเป็นความจริง ไก่ทอดที่ประเทศไทยมีรสชาติที่ไม่เหมือนที่อื่น และอีกทั้งมันยังอร่อยอย่างบอกไม่ถูกอีกด้วย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวต่อไปอีกว่า ทุกครั้งที่ฉันเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศไทย ก็มักจะสั่งไก่ เค เอฟ ซี วิงแซบมาทานทุกครั้ง บอกตามตรงมันอร่อยมาก รสชาติไก่ทอดที่นี่มีรสชาติที่จัดจ้าน ซึ่งค่อนข้างต่างกับที่ญี่ปุ่นอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวต่อไปว่า ไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศญี่ปุ่นไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก เนื่องจากชาวญี่ปุ่นส่วนมากจะเลือกทานแต่อาหารของท้องถิ่น แต่พอฉันได้มีโอกาสได้ลองชิมไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทย กลับกลายเป็นว่าฉันกลายเป็นคนชอบกินไก่ทอดทันที ทั้งๆที่ตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นฉันแทบไม่กินมันเลย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวสั้นๆต่อไปว่า รสชาติของไก่ เค เอฟ ซี ของแต่ละประเทศนั้น มีรสชาติที่ค่อนข้างแตกต่างกัน แล้วแต่ว่าในประเทศนั้นๆจะนิยมเลือกทานรสชาติกันแบบไหน แต่ที่แน่ๆฉันชอบรสชาติแบบของไทยมากกว่าญี่ปุ่น ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวต่อไปว่า ฉันไม่แปลกใจเลยที่คนไทยนิยมกินไก่ทอด เค เอฟ ซี เป็นอย่างมาก เพราะเมื่อฉันได้ลองชิมไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยดูแล้ว ต้องบอกว่ามันอร่อยจริงๆ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้ออกมากล่าวเสริมต่อไปว่า วิธีการทอดของไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น มันค่อนข้างแตกต่างกันมาก ที่ประเทศญี่ปุ่นจะเน้นไปที่ให้แป้งมีความนุ่มและไม่ค่อยมีรสชาติ ต่างกับของไทยที่จะเน้นให้แป้งมีความกรอบและมีรสชาติที่ชูขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวต่อไปว่า เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยมันอร่อยจริงๆ ฉันเคยลองไปกินมาแล้ว ในความคิดเห็นของฉัน ฉันอยากให้ที่ประเทศญี่ปุ่นทำสูตรไก่ทอด เค เอฟ ซี ให้เหมือนกับที่ไทยบ้าง เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้ออกมากล่าวต่อไปว่า ไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศญี่ปุ่นจะเน้นให้รสชาติมีความดั้งเดิม และมีความเค็มนิดหน่อย อีกทั้งเมนูอาหารก็ไม่ค่อยมีให้เลือกทานเยอะเหมือนที่ประเทศไทย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวต่อไปว่า คนไทยมักจะกินอาหารที่มีรสชาติจัดจ้าน และมีความเผ็ด ซึ่งทาง เค เอฟ ซี ของประเทศไทยก็ได้ปรับปรุงรสชาติให้ถูกปากกับคนไทยมากที่สุด ซึ่งตอนนี้กลับกลายเป็นว่าคนทั่วโลกต่างก็ชอบกิน เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทย เนื่องจากมีรสชาติที่อร่อยแบบสไตล์คนไทย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้ออกมากล่าวต่อไปว่า ลูกสาวของฉันชอบกิน เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยมาก ทุกครั้งที่เราเดินทางไปที่เมืองไทย เธอมักจะถามหาไก่ทอด เค เอฟ ซี เสมอ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ตลกมาก เพราะเมื่อตอนที่เราอยู่ที่ญี่ปุ่นเธอแทบไม่กินมันเลย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวเสริมต่อไปว่า ในร้าน เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยมีคนเข้ามาซื้อเยอะมาก คนไทยค่อนข้างนิยมกินกันจริงๆ ต่างกับที่ประเทศญี่ปุ่นที่แทบจะไม่มีลูกค้าเข้าไปซื้อเลย ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวต่อไปว่า จริงๆแล้วที่ประเทศไทยก็มีรสชาติไก่ทอด เค เอฟ ซี รสดั้งเดิมเหมือนกับที่ญี่ปุ่นนะ แต่ที่แตกต่างคือพวกเขาทำออกมาแบบหลายเมนูและหลากหลายรสชาติ ดังนั้นจากตรงนี้เลยดูเหมือนว่าไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทย จึงถูกเป็นที่นิยมอย่างมากทั้งกับคนไทยและชาวต่างชาติ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้ออกมากล่าวต่อไปว่า มีหลายคนบอกว่าไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยอร่อยที่สุดในโลก ซึ่งสำหรับฉันก็เห็นด้วยนะ เพราะมันอร่อยจริงๆ และยากที่จะเปรียบเทียบกับไก่ทอด เค เอฟ ซี ของประเทศญี่ปุ่น ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวต่อไปว่า ปกติที่ประเทศญี่ปุ่นฉันเป็นคนที่ไม่ชอบกินไก่ทอด เค เอฟ ซี มากนัก แต่พอฉันมาที่เมืองไทยฉันได้มีโอกาสลองกินมัน สองถึงสาม ครั้ง บอกตามตรงตอนนี้ฉันไม่สามารถหยุดกินมันได้อีกต่อไป และนี่ผมจะขอนำคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ โดยความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นคนสุดท้ายก็ได้เข้ามากล่าวปิดท้ายว่า ต้องยอมรับว่าไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยมันอร่อยจริงๆ หลายคนต่างมองว่าเป็นไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่อร่อยที่สุดในโลก มันน่าเศร้าที่ เค เอฟ ซี ของญี่ปุ่นไม่สามารถนำรสชาติที่หลากหลายแบบของไทยนำมาขายที่ญี่ปุ่นได้ ซึ่งแน่นอนเรื่องไก่ทอดที่อร่อยอันดับหนึ่งต้องยกให้ไทย ครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของชาวญี่ปุ่นที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากท่านผู้ชมกัน หลังจากที่มีกระแสของนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นจำนวนมาก ที่พวกเขาต่างออกมาบอกว่าไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทย เป็นไก่ทอดที่อร่อยที่สุดในโลก หลังจากที่พวกเขานั้นได้มาลองชิมกันครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจที่แอดได้เก็บตกมาฝากท่านผู้ชมกัน เกี่ยวกับความอร่อยของไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่ประเทศไทยเรา ที่ค่อนข้างเป็นที่ชื่นชอบและเป็นที่นิยมอย่างมากสำหรับชาวต่างชาติแหละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ FM Sport ที่ผมได้เก็บรวบรวมข่าวและกีฬามาฝากท่านผู้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมเลื่อนเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FM Sport ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ